ปปสน่ะทำงานเหมือนกันไล่จับกระจัวถ้าจะจับให้อยู่หมัดต้องบุกไปซัดให้ถึงรังของมัน
เหมือนได้กลิ่นหอมหวานบางอย่างเว้ย
เพียงแค่พี่จุดไฟ มันไล่ชัว
งั้นเอาคุณออกทีวีดีไหม
อะกึกอะกึก
ดาราสาวถูกจับข้อหาเสพยา
อีคังสู้
พี่จะเป็นบิ๊กที่อัยการกลาง ส่วนน้องขอดังระดับประเทศ
โชฮุน เขาเป็นคนทำให้ฉันติดยา
ทำไมไม่ชิงลงมือล่ะ
อยู่เงียบๆไม่เป็นหรือไงวะ มันยากหรือไงวะไอ้ควาย
มาเหอะจับแม่งให้จบ
<laughs>
ใส่มันซะ
เรามาแฉให้พังไปเลย
Yadang ทรชนคนสองหน้า ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ในโรงภาพยนตร์